สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ EP นี้ก็จะหน้าตาร่าเริงเบิกบานยิ้มแย้ม แก้มฉีกเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าได้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าจากคุณแม่นะครับ ก็เขาคุยปรึกษากับน้องๆก็ให้เนี่ยเขาซื้อจอยให้ ไม่ใช่ให้เครื่องมาด้วยนะครับ PlayStation 5 นะครับ Play 5 นะครับ ก็ด้วยความวิบากกรรมของชาวเกมเมอร์ที่เราไม่รู้สักทีว่าทาง Sony ไทยก็จะเอามาขายเมื่อไหร่อย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับ ก็ นะขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับ สปอนเซอร์หลักของช่องนี้เลย <laughs> ทุกอย่างเลย มาพูดถึงเจ้า PlayStation 5 หรือ Play 5 กันดีกว่า เรื่องรีวิวความดีงามของมันเนี่ย คิดว่าหลายๆคนคง ดูคงได้ฟังกันจากตามสื่อ channel ต่างๆ กันแล้วนะครับ ว่าอ่ะกราฟิกดีขึ้นแน่ๆล่ะ 4K 60 frame rate per second นะครับ แล้วก็ความดีงามอย่าง สุดยอดของมันก็คือ controller ตัวนี้ครับ DualSense นะครับ ดีจริงๆ ก็บอกเลยว่าเรื่องดีๆเนี่ยมันดีจริงๆ วันนี้ก็เลยจะมาทำในส่วนที่เรียกว่าคำแนะนำคำเตือน คร่าวๆสำหรับคนที่สนใจ และคนที่มีแผนจะซื้อ Play 5 ทั้งในช่วงนี้หรือในอนาคตที่รอเครื่องศูนย์ไทยกันอยู่นะครับ เรื่องแรกที่จะมาแนะนำกันก็คือเรื่องการเลือกซื้อแผ่นเกมนะครับ แผ่นเกมหลาย ๆ เกมในช่วง ท้าย gen Play 4 ต่อ Play 5 ช่วงที่ผ่านมานะครับ จะมีการแถมการอัปเกรดเวอร์ชันเกมไปเป็น Play 5 ให้ฟรี จริง ๆ ตัวผมเองก็คิดว่าเกือบทุกเกมเนี่ยจะฟรีหมด ร้านเกมหลาย ๆ ร้านก็คิดว่าทุกเกมให้การอัปเกรดฟรีมาหมด ถ้าจะมีโลโก้ตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับ แต่ปรากฏว่า มีอยู่หนึ่งเกมที่ผมค้นพบจากการซื้อมาเล่น แล้ว มันไม่ได้ฟรี ก็คือเกมนี้ Call of Duty นะครับ Black Ops Cold War เวลาเราใส่แผ่นเข้าไปเนี่ยเกมอื่นที่อัปเกรดฟรีเนี่ยก็คือจะให้เราเลือกเลยว่าโหลดเวอร์ชัน Play 5 นะ แต่ Call of Duty เนี่ย จะให้กดซื้ออีก 330 บาท แรก ๆ ก็คิดว่าทำอะไรผิดหรือเปล่า โอ้แต่มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีเขียนตรงนี้นะครับ ตัวเล็กๆบอกว่า ดาวน์โหลดอัปเกรดเวอร์ชัน ในราคา ย่อมเยาลง คือ at a discount price แต่ถ้าเป็น Spider-Man หรือเกมอื่นที่โหลดฟรีเนี่ยก็จะเขียนไว้เลยว่า no additional cost นะครับ ซึ่งแปลว่าไม่ต้องมีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนั่นเอง บางเกมอย่าง NBA 2K21 เนี่ย อันนี้ก็ง่ายหน่อย ปรากฏว่าเป็นเกมเดียวที่ค่อนข้างง่ายเลยคือเขาให้เป็นโค้ดมาอยู่แล้ว คือถ้าใครที่ซื้อเกมนี้ในเวอร์ชัน Mamba Forever เนี่ย ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่แพงกว่าปกติ อยู่แล้วในตอน Play 4 เนี่ยเขาจะได้โค้ดมา ซึ่งเอาโค้ดตัวนี้เนี่ยไปโหลด แล้วก็จะได้เป็นเวอร์ชัน Play 5 แบบดิจิตอลมาเลย ไม่ต้องคาแผ่นทิ้งไว้ก็ได้ครับอันนี้สะดวกดี NBA นี่ถือว่าสะดวกดี แล้วถือว่าเป็นเวอร์ชัน Play 5 ที่ให้ความต่างทางด้านกราฟิกและ gameplay ที่เยอะกว่าเวอร์ชัน Play 4 พอสมควรเลยนะครับ ถ้าชอบเป็นคอบาสคงรู้จักเกมนี้กันดีอยู่แล้วนะ ถือว่าเป็นเกมบาสที่ดีที่สุดแล้วล่ะ เท่าที่มีมา เรื่องต่อมาก็ยังเป็นเรื่องแผ่นเกมอยู่ อันนี้จะถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นบั๊กแล้วกันนะ เป็นบั๊กของ Play 5 ที่น่าจะแก้ได้ในเฟิร์มแวร์รุ่นต่อๆไป คือเฟิร์มแวร์ล่าสุดยังไม่แก้บั๊กตัวนี้ผมถือว่าเป็นบั๊กนะก็คือถ้าเราใส่แผ่น Play 4 พวกเกม Play 4 ที่มีอัปเกรด แล้วเรา เล่น เกมค้างไว้โดยที่ไม่เอาแผ่นออก อย่างสมมติเล่น Spider-Man แต่เราโหลดเวอร์ชัน Play 5 แล้วเราทิ้งแผ่นเวอร์ชัน Play 4 ทิ้งไว้ คือมันบังคับให้เราต้องทิ้งไว้เพื่อที่จะเช็คว่าเรามีแผ่นจริง แล้วเราจะได้เล่นเกมต่อได้ แล้วเราก็มักจะนิสัยเดิมๆกัน คิดว่าทุกคนเป็นเกือบทุกคนเป็นก็คือทิ้งแผ่นคาเครื่องไว้ วันต่อมาจะได้เล่นต่อ เปิดแล้วเล่นต่อได้เลย ทีนี้เนี่ย บั๊กของตัวนี้ก็คือ มันจะแอบ install เวอร์ชัน Play 4 ซ้ำลงไปใหม่ เพราะฉะนั้นมันจะเบิ้ลเนื้อที่ฮาร์ดดิสก์ที่มีอยู่แล้ว น้อยอยู่แล้วนะครับของเจ้าตัว Play 5 เนี่ยกินเนื้อที่ไป 2 เท่า หายไป 2 เท่า Play 5 ของเวอร์ชัน Play 5 ของ Spider-Man ก็ 30 กว่ากิกแล้ว เจอ Play 4 เข้าไปอีกก็ 30 กว่ากิกก็หายไป 60 กิกแล้ว 70 นับเป็น 70 กิกราวๆได้เลย คือฮาร์ดดิสก์ของ Play 5 เนี่ยมันแค่ 825 กิกนะครับ ใช้งานได้จริงอยู่แค่ประมาณ 600 กว่ากิกเองนะครับ ทางแก้ตอนนี้เป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวก็คือ วิธีแรกเลยคือเล่นเสร็จต้องเอาแผ่นออกก่อนปิดเครื่อง เปิดเครื่องจะเล่นก็เอาแผ่นใส่เข้าไปใหม่นะครับ ก็เสียเวลา พอนิดนึงนะ อย่างต่อมาก็คือจะคาเครื่องไว้ก็ได้ แต่เวลาพอเปิดเครื่องมาเนี่ยก็ต้องรีบเข้าไปที่หน้า Setting เลือกหา ฟังก์ชัน Storage แล้วก็เลือกลบ ตัวไฟล์ของเวอร์ชัน PS4 ทิ้งซะระหว่างที่มัน install อยู่ บางทีมันจะแอบขึ้นโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันสั่ง Copy อยู่นะ แต่บางครั้งมันก็ขึ้นให้เห็นเลยว่ากำลัง Copy อยู่ นะครับ ก็วุ่นวายนิดนึงนะครับ ถือว่าน่าจะถือว่าเป็นบั๊กที่ไม่อันตรายร้ายแรงมาก แต่ก็กวนใจแหละนะครับ บั๊กอย่างต่อมานะครับ ต้องเรียกเป็นบั๊กแหละนะ เพราะว่าเป็นปัญหาที่ผมก็เจอเองในวันที่ 2 ของการใช้งาน Play 5 ปรากฏว่าค้นในอินเทอร์เน็ตทางเมืองนอกก็เจอกันพอสมควรเหมือนกันก็คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi เพราะว่าผมว่าการใช้งาน โหลดไฟล์ใหญ่ๆ เกมใหญ่ๆ บางทีเนี่ยโหลดไปได้ประมาณสัก ประมาณหนึ่ง 6 7 8 กิกก็จะมีการตัดการเชื่อมต่อแบบดื้อๆ เหมือนกับหายไปเอง ทั้งที่ อุปกรณ์อื่นในบ้านเรายังเชื่อมต่อกับเราเตอร์ของบ้านเราได้อยู่ คือไม่ได้พังที่โมเด็มหรือว่าสัญญาณเน็ตบ้านเราแน่นอน วิธีแก้ก็คือต้องทำด้วยได้อย่างเดียวคือ restart เจ้า Play 5 ปิดแล้วเปิดใหม่นั่นเองนะครับ เฟิร์มแวร์ล่าสุดของ Play 5 ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเมื่อ 2 วันก่อนที่อัพมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรทั้งๆที่เขามีเขียนว่า ปรับปรุงประสิทธิภาพทางการเชื่อมต่อของ Wi-Fi ก็ยังไม่ได้แก้เรื่องนี้นะครับ ที่เขาแนะนำกันเยอะที่สุดในอินเทอร์เน็ตตอนนี้ก็คือให้เปลี่ยนไปใช้การเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบ 2.4 GHz ซึ่งมันก็จะช้ากว่า 5 GHz นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่เราเตอร์ที่ขายในบ้านเราช่วง 2-3 ปีหลังที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบ 5 สัญญาณ 5 GHz หมดแล้ว ซึ่งมันจะให้ความเร็วทางอินเทอร์เน็ตที่สูงขึ้น และจริงๆเน็ตบ้านเราเร็วนะ ไม่ได้ช้ากว่าเมืองนอกเลย เพราะฉะนั้นก็มันเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขกันอยู่ มันไม่น่าจะเกิดจากฮาร์ดแวร์หรอก อันนี้น่าจะแก้ที่ซอฟต์แวร์ได้อยู่นะครับ อีกวิธีหนึ่งที่เขาแนะนำก็คือให้ใช้เลข DNS แบบที่ใช้กันแพร่หลาย ป้อนตรงๆเข้าไปเลย บังคับไปเลยเป็น manual ไปเลยว่าใช้เลข DNS ของ Google 8.8.8.8 หรือ 8.8.8 8.8.4.4 นะครับ หรือ 1.1.1.1 4 ตัว หรือ 1 1001 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 1.0.0.1 นะครับ ก็ปรากฏว่าก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง ยังไม่แน่ใจในระยะยาวเท่าไหร่ คือมันค่อนข้าง random อ่ะ ไม่แน่ไม่นอน เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แต่ 2-3 คืนหลังนี่ไม่ใช่ 2-3 คืนหลัง คืนที่2เนี่ยเจอเยอะนะครับ คืนที่2กับวันต่อมาเนี่ยเจอเยอะ คืนแรกไม่เจอเลย โหลด 2-3 เกมแรกนี่ไม่เจอเลยนะครับ วิ่งฉิวตลอดนะครับ คือ 2 ปัญหาเนี่ย เรื่อง install เวอร์ชันเกมซ้ำซ้อนเนี่ย เวลามีแผ่นค้างอยู่กับเรื่อง Wi-Fi หลุดบ่อยเนี่ย สัญญาณเน็ตหลุดบ่อยเนี่ย น่าจะแก้ได้ด้วยเฟิร์มแวร์ แต่อีกเรื่องต่อมาเนี่ย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของ ขัดใจนิดๆนึงนิดๆหน่อยๆ จากสรีระของเครื่องเองด้วยความใหญ่ ความใหญ่ของมันไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ <laughs> คือ มันใหญ่จริงๆเลยนะ ใหญ่มากอะ <laughs> ตอนอย่างแรกที่ได้มาได้กล่องได้ของขวัญมาวันแรกก็คือรู้สึกว่าแกะออกมาจากกล่องรู้สึกว่าโอ้โห เครื่องเกมอะไรที่ใหญ่ชิบหาย <laughs> ทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้ นี่มันยุค next gen หรือยุค retro แต่มันใหญ่อะมันใหญ่แหละ ไม่รู้จะพูดคำไหนมากกว่านี้ใหญ่มหึมาจริงๆ แต่ด้วยความที่มันใหญ่และสิ่งที่เปลี่ยนไปคือการออกแบบที่เปลี่ยนไป แล้วมันกระทบกับการใช้งาน ก็คือการใส่แผ่น ถ้า มี Play 4 หรือ Play 4 Pro ที่บ้านกันอยู่ จะจำได้ว่า เครื่อง Play 4 เนี่ยครับ เวลาวางตั้งเนี่ย มันจะวางตั้งตะแคงขวา แล้วเวลาใส่แผ่น เดี๋ยวจะหยิบแผ่นให้ดู เวลาใส่แผ่นเนี่ยครับ มันจะใส่แผ่นโดยการหันด้านที่มีสกรีนออกทางขวามือเราอย่างนี้ใส่ แล้วมันก็จะใส่ง่ายๆ เพราะไม่มีอะไรมาบดบังนิ้วเราหยิบก็หยิบออกง่ายๆ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่มีลิ้น แต่เจ้า Play 5 เนี่ย ตัว ช่องเสียบ ดิสเนี่ย มันมี เขาเรียกอะไรการออกแบบมันของมันอยู่มันมีลิ้นมาบังอยู่มันมีเหมือนกับกันศาสตร์มาบังอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาใส่มันยังพอใส่ได้ง่ายนะเพราะมันแค่ดันเข้าไปแล้วมันดูดเข้าไปแต่เวลาเอาออกเนี่ยผมมีถ่ายคลิปไว้แล้วเวลาเอาออกเนี่ยบางทีมันต้องสอดนิ้วเข้าไปเพื่อที่จะดึงออก วางนอนมันจะต้องสอดนิ้วเข้าไปเพราะว่าเอานิ้วเข้าไปข้างใต้เนี่ยก็มีเสี่ยงกับการจะเอานิ้วไปโดนด้านข้อมูลของแผ่นได้เหมือนกันแต่ถ้าวางตั้ง เอาโอเคมันก็เล็งได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ แต่ปัญหาต่อมาของคนที่วางตั้งและซึ่งเห็นพวกนักรีวิวเมืองนอกวัน day one ดังแรกมักจะเจอกันบางคนก็คือ ด้วยความที่คุ้นเคยกับการใส่แผ่นโดยหันสกรีนออกทางขวา แต่ Play 5เนี่ยเขาไม่ได้วางตะแคงขวาเขาวางตะแคงซ้ายเพราะฉะนั้นเวลาใส่แผ่น เข้าเครื่อง Play 5เนี่ย ต้องตะแคงอย่างนี้ครับต้องเอาด้านสกรีนเนี่ยหันไปทางซ้าย นะครับใส่อย่างนี้มันถึงจะถูกมันถึงจะอ่านแผ่น คือถามว่ามันสวยไหมก็สวยแหละจริงๆใหญ่เรารับได้แต่ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้กันใหม่นิดนึง แก้ไขไม่ได้ด้วยเฟิร์มแวร์นะอันนี้แก้ไขด้วยเฟิร์มแวร์เราเองคือเราต้องเรียนรู้กับมันใหม่ก็ต้องหัดใช้กับมันนะครับก็ปรับตัวกันนิดนึงนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมานะครับ ไอ้เรื่องการวางเครื่องเนี่ยแหละครับ PlayStation 5 จะให้ ฐานมาด้วยนะครับไม่ต้องซื้อแล้วใจดีนิดนึงให้ฐานมาด้วยฐานตรงนี้สำคัญมากนะครับก็อย่าลืมใส่นะครับไม่ว่าจะวางแนวตั้งหรือวางแนวนอนบางคนจะบอกว่ามันวางได้นี่ไม่เห็นต้องใส่ฐานก็ไม่เห็นต้องใส่ฐานก็ได้ใส่ดีกว่านะครับแล้วเขามีวิธีใส่มาให้ด้วยทั้งแนวตั้งและแนวนอนแนวตั้งเนี่ยจะต้องขันสกรูออกด้วยขันสกรูใส่ด้วยนะครับมันจะมี แป้นกลมๆเล็กๆใต้เครื่องให้แงะออกแงะด้วยเล็บออกได้นะครับไม่ต้องไปเอาอย่างอื่นมาแงะให้มันเป็นรอยนะครับผมตอนแรกเกือบจะเอาไขควงมาแงะแล้วแต่ปรากฏว่าเขี่ยด้วยเล็บออกนะแล้วเก็บใต้ฐานได้แล้วเอาสกรู คล้ายๆน็อตตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ขันเข้าไปด้วยเหรียญได้ไม่ยากเท่าไหร่ วิธีการก็ดูแมนนวลกันหน่อยนะเดี๋ยวจะมีขึ้นให้ดูจะพยายามถ่ายและสแกนให้ดู ก็ตามนั้นมันจะหมุนฐานนิดนึงแล้วก็จะวางแนวตั้งได้ ส่วนวางแนวนอนก็จะต้องหมุนไปอีกทางหนึ่งแล้วก็ยึดเอาขาตัวล็อกเนี่ยยึดกับด้านหลังกับเครื่องมันจะมีแนวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกากบาทสามเหลี่ยมวงกลม โลโก้ของเขานะครับ ตามแนวอยู่วางให้ยึดให้ตามแนวแล้วมันก็จะพอดี พยายามยึดเข้าให้ตรงโลโก้ตามในรูปนะครับและให้แน่น เพราะว่าคืนแรกผมวางคิดว่าน่าจะไม่พอดีและไม่แน่นพอปรากฏว่าเล่นทั้งคืนตื่นเช้ามาเครื่องเอียงอยู่บนโต๊ะดีที่ไม่หล่นออกมานะครับ แล้วก็ ระวังเรื่อง อย่า เอาอะไรไปบังรอบๆตัวมัน ถึงแม้มันจะเป็นเครื่องที่ ใหญ่และเพราะว่าใส่ heatsink ใส่อะไรมาเยอะ แต่มันก็ยังมีการระบายความร้อนอยู่ ไม่ถึงกับเงียบกริบนะ มันยังมีเสียงพัดลมทำงานอยู่บ้าง เวลาเล่นเกมอย่าง Cyberpunk หรือว่า Spider-Man บางทีที่มี ฉากที่แบบต้องทำงานหนักๆ หรือว่าเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ย ยังมีเสียงพัดลมให้ได้ยินอยู่ แต่มันคือโอเค ไม่ได้ดังเป็นแบบเรือหางยาวเหมือนกับ Play 4 Pro หรือว่า Play 4 รุ่นอื่นนะครับ ยังมีให้ได้ยินอยู่ ก็มาถึงคำแนะนำที่ดีๆกันบ้างหวังว่าจะมีประโยชน์แบบในแง่ดีกันบ้างก็คืออ้าว ถ้ามี PlayStation 5 แล้วเนี่ย เกมที่แนะนำให้ซื้อ แนะนำให้เล่น 2-3 เกมแรกคือเกมอะไรอย่างเกมแรกที่ไม่คิดว่าไม่ควรพลาดกันเลยเนี่ยคือเกมนี้ Spider-Man นะครับ Miles Morales นะครับ เป็นภาคเรียกว่าภาค 1.5 ดีกว่า มันไม่ใช่ภาค 2 เต็มตัว เพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ถามว่าสั้นแล้วไม่คุ้มไหมเดี๋ยวจริงๆคุ้มมาก เพราะว่าแสดงศักยภาพของเครื่องได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็โหลดเร็วสมคำล่ำลือนะครับ เข้าเกมได้เร็วมากนะครับ ไม่ต้องมานั่งรอเหมือนเมื่อก่อนแบบยืดแบบแปรงฟันรอได้หน้าโหลดนะครับ แต่ละเกมบางเกมนะครับ แต่อีกเกมนึงเนี่ยที่ต้องเล่นแถมเผลอๆควรจะเล่นก่อน Spider-Man ก็คือ Astro's Playroom นะครับ เกมนี้เนี่ยเขาเป็นเกมที่มา เหมือนกับทำขึ้นมาเพื่อสาธิต controller ตัวใหม่ DualSense ตัวนี้เลย ซึ่ง ต้องถือเป็นจุดเด่นจุดขายของเครื่อง Play 5 มากกว่าตัวกราฟิกนะ จะว่าไป เนี่ย คือ ระบบ haptic หรือระบบสั่นต่างๆ นี่มันมีรายละเอียดเยอะมากๆนะครับ รวมถึงระบบสั่นของ ความหนืดที่เพิ่มขึ้นมาจากไก R1 R2 L1 L1 L2 เนี่ย มันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ แล้วเจ้าเกมฟรีที่โหลดได้ฟรีเกม Astro's Playroom เนี่ย มันสาธิตการเล่น จอย DualSense ได้ แทบจะทุกรูปแบบเลย เดินไปบนน้ำก็แบบนึง เดินไปบนผิวอื่นแบบผิวที่พื้นผิวที่แข็งๆก็อีกแบบนึงให้ความรู้สึกสั่นแบบนิดๆหน่อยๆอีกแบบนึงที่เรารู้สึกสัมผัสได้เลยจากการ ถือเจ้า DualSense ตัวใหม่นี้ดู ดีดีงามมากๆ ไม่รู้จะพูดยังไง คือดีจริงๆอ่ะอย่างตอนเปิดเกม Astro's Playroom มาเนี่ย ตอนที่มันสร้างตัวเองจากพิกเซลขึ้นมาเป็น Controller DualSense เนี่ย มันก็จะค่อยๆสั่นไล่ขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาจะก่อตัวเป็นรูป DualSense เนี่ย รู้สึกได้เลยมันลามมือขึ้นมาเรื่อยๆเลยอะครับ คือแบบเจ๋ง ดีงามโคตรดีครับ ก็เล่นเกมนั้นก่อนเลย แล้วมันเป็นเกมที่รวมเหมือนกับ Easter egg ประวัติความเป็นมาของ ความเป็น PlayStation ตั้งแต่ยุค PlayStation 1 ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ ตั้งแต่ PSP Play 1 Play 1 ตัวเล็กมินตั้งแต่ Play 1 ตัวที่มีจอไอ้เมม Play 1 ที่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วที่มีจอเล็กๆนะครับโอ้โหไล่มาเรื่อยๆเลยจนถึง Play 2 Play 3 Play 4 เนี่ยครับ ดีครับดีดีดีสนุกดีเป็นเหมือนเกมแพลตฟอร์ม3มิติ ซึ่งเล่นง่ายๆเดี๋ยวผมยังเล่นไม่จบนะ คืออยากเล่น Spider-Man ให้จบก่อน ซึ่งก็จบไปแล้วด้วย คุ้มคุ้มคุ้มเกมนี้ควรจะเล่นก่อน Play Spider-Man ซะด้วยซ้ำนะครับ ไปลองกันดูครับ มี Play 5 ต้องเล่น Astro Playroom นะครับ ห้ามพลาด อย่างต่อมาที่อยากจะแนะนำกันก็คือนะครับ อยากจะให้สมัคร PSN Plus กันนะครับ รายปีของ PSN Plus ของไทยจะอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับ คิดว่าสมัครเป็นรายปีไปเถอะนะครับ คุ้มกว่านะครับ คือแต่เดิมเนี่ย PSN Plus เนี่ยครับทุกเดือนนี่นะครับของตั้งแต่สมัย Play 3 Play 4 เนี่ยทุกเดือนก็จะมีเกมดีๆ มาให้เล่นฟรีอยู่แล้วนะครับ เดือนละ2 เกมบ้าง 3 เกมบ้างนะครับ ตาม gen ไปปนๆกันมานะครับ แล้วก็จะเล่นได้ฟรีตลอดอายุสมาชิก คือจะโหลดมาไว้บ้าง หรือจะทิ้งไปบ้างแล้วโหลดมาใหม่ได้บ้างแต่หยดตลอดอายุสมาชิกเลยนะครับ สมาชิกขาดช่วงไป ถ้าเราเติมเงินกลับมาเป็นสมาชิกเมื่อไหร่ก็โหลดกลับมาเล่นใหม่ได้นะครับ ซึ่งมีประโยชน์แต่นี้มันมีประโยชน์กับ Play 5 ตรงไหน คนที่ซื้อเครื่อง Play 5 แล้วมี PSN Plus เนี่ยจะได้เกมฟรี มาทีเดียว 20 เกม ซึ่งเป็นเกมแบบระดับเกรด A บวกของยุค Play 4 เลยนะครับ 20 เกมนะครับ เอาง่ายๆ พูดชื่อมา 2-3 เกมแรกนี่ก็คิดว่าร้องกรี๊ดกันแล้วก็คือ God of War นะครับ God of War ภาคที่แล้วเนี่ยแหละ Uncharted 4 นะครับ Final Fantasy นะครับ 15 นะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ Monster Hunter World นะครับ โอ้โห คือแบบ Resident Evil 7 นะครับ จำภาคไปได้แล้ว Bio 7 นั่นเองนะครับ Days Gone นะครับ Days Gone เนี่ยครับ เกมเหล่านี้นะครับ Detroit Become Human นะครับ คือเกมเหล่านี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าถ้าใครยังไม่มีเนี่ย อย่าเพิ่งไปซื้อใน PSN แบบจะแผ่นหรือจะราคาถูกก็ตามแต่นะครับ อย่าเพิ่งไปซื้อ สมัคร PSN Plus ทีเดียว แล้วรอมาเล่นแบบ backward compatibility บน Play 5 ให้มันโหลดเร็วขึ้นหรือว่า frame rate ดีขึ้น สวยขึ้นนิดหน่อยบ้าง สวยมากสวยน้อยแล้วแต่เกมบน Play 5 ทีเดียวดีกว่าแบบฟรีๆ จริงๆ ไม่ใช่ฟรีหรอก คือจ่าย 1,190 บาท แล้วเล่นได้ 20 เกม บน Play 5 แบบดีงามกว่าสมัย Play 4 ทีเดียวไปเลยดีกว่านะครับ จะมีข้อแม้อยู่ จะมีข้อกวนใจอยู่เกมเดียวอะเรียกว่ากวนมากๆเลยก็คือ Persona ภาคเนี่ย ภาคล่าสุดเนี่ย ภาคที่แล้วเนี่ย ดันให้มาเป็น ภาษาจีน คือมีภาษาเดียวด้วยนะภาษาจีนอ๋อมันมีปลีกย่อยอีกเกมหนึ่ง เกมที่กำลังดังในช่วงนี้นะครับ Cyberpunk ก็ กินเครื่องกินสเปคเครื่องกันทุกเครื่องสมคำล่ำลือ super bug เพียบเต็มไปหมดนะครับ เพื่อนๆผมนี่ที่เล่นกับ gen ล่าสุดอย่าง Play 4 Pro เนี่ยครับซึ่งทั้งเป็นเครื่องที่สเปคดีที่สุดของ Play 4 แล้ว เจอบั๊กจอฟ้ากันเป็นแถวเลยนะครับ ไม่ต้องพูดถึง Play 4 ธรรมดานะ แต่กับ Play 5 เนี่ย เท่าที่เล่นไป1 Quest แล้วเนี่ย ยังไม่เจออะไรที่แย่มากถึงขนาดรับไม่ได้ หรือถึงขนาดกวนการเล่นมาก ทุกอย่างยังดูsmooth ดีอยู่นะครับ ก็ตามนี้ครับ คิดว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ เล็ง PlayStation 5 อยู่นะครับ จะเป็นเครื่องหิ้วหรือเครื่องศูนย์ไทยก็ตามแต่นะครับ จะได้ใช้งานกันได้ไม่พลาดแบบผม อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงแผ่นเลือกเกม install เกมให้ถูกเวอร์ชันดูมันดู storage บ้างนะครับ ช่วงแรกๆ คงต้องปรับตัวในการใช้เมนู UI ต่างๆ ของมันบ้าง เพราะว่า เวลากดปุ่มเครื่องหมาย PlayStation เนี่ย เมนูเรื่องการปิด power ต่างๆ มันจะอยู่แถวล่างแทน ช่วงแรกจะงงมากว่าหาอะไรไม่ค่อยเจอ คือหาเกมมาหาง่ายกว่าเดิมยอมรับว่ามันดี แต่ว่าไอ้เรื่องย่อยๆต่างๆยังหา notification หา หน้าต่างของลำดับการดาวน์โหลด หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไปอยู่ข้างล่างแทน เดี๋ยวคงต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับแต่งไปตามเฟิร์มแวร์เวอร์ชันต่างๆนะครับ อย่างน้อยให้เขาแก้เรื่อง install เวอร์ชัน Play 4 ซ้ำซ้อนก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งถอดแผ่นเข้าถอดแผ่นออกบ่อยๆ แล้วก็แก้เรื่องสัญญาณ Wi-Fi ก่อนถ้าใครไม่เจอก็ถือว่าโชคดีไปนะครับก็ผมก็บอกว่าหวังว่าอย่าเป็นเรื่องฮาร์ดแวร์เลยก็ไม่น่าจะแบบ คงแบบส่งศูนย์ก็คงจะโดนค่าซ่อมแพงเพราะเป็นเครื่องนอกนะครับ ก็นี่แหละมันเป็นข้อดีของคนที่รอเครื่องศูนย์คือซื้อเครื่องศูนย์มันจะมีประกันสบายใจหน่อยนึงนะครับ ก็เล่นเกมกันให้สนุกนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลความสะอาดกันใส่แมสขยันพกเจลล้างมือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ไม่ได้เล่นให้ดูนะ เพราะว่า คือคงจะได้ดูตัวอย่างเจ้าตัวเนี้ย หาตัวอย่างดูได้ง่ายอยู่แล้วชอบเอาออกไวมีคนติมา คือหาตัวอย่างเกมของ Play 5 ดูตามอินเทอร์เน็ตได้ง่ายอยู่แล้ว แล้วผมยังไม่มีการ์ด capture ที่มันเหมาะสมกับมัน เดี๋ยว cap ออกมาแล้วเป็นแค่ 1080p ตามประสิทธิภาพ เครื่อง capture ผมก็เดี๋ยวมันจะดูแบบ drop เกินไปเดี๋ยวว่าไอ้เกม Play 5 ไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันสวย สวยแต่ถ้าเล่นเล่นถูกเวอร์ชัน <laughs> อย่าไปเล่นผิดเวอร์ชันแบบผมใส่ NBA 2K แล้วไปเล่นเวอร์ชัน Play 4 แล้วก็ สวยจังแต่มาเล่นจริงๆแล้วจริงๆอ้าวพอเล่นถูกเวอร์ชันจริงๆแล้วอ้าวเล่นผิดไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยเดี๋ยวเล่าความตำใบซ้ำซ้อนของตัวเองอยู่ได้ครับขอบคุณมากๆครับที่ ตามดูกัน ยาวบ้างสั้นบ้างนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ